สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบ้พาทำเนาะ วันนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของ ไม้ดอกไม้ใบของโบนะคะ ที่อยู่ที่ระเบียงนะ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า นะคะ สิบห้า มิถุนายนนะคะ อันนี้เรามาดูต้นแรกกันก่อน ต้นแรกนี้ ยางอินเดียนะคะ มันจะสูงมาก แรกๆนะโบบำรุงด้วย น้ำซาวข้าว แล้วก็ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมน อันนี้เป็น ฮอร์โมนนมสดนะคะ อันนี้ ฮอร์โมนไข่ เนี่ยผสมน้ำ น้ำห้าลิตรนะคะ จะ นี่ นี่ตัวนี้ แล้วก็ผสมหนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ แล้วก็ราดรดไปนะคะ รดได้ทั้งใบทั้ง ดินด้วยนะ อันนี้ก็เป็น xanadu นะ xanadu ก็ ก็แตกกอใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เป็น moonstone นะคะ moonstone เนี่ย ตอนเนี้ย โบชอบปลูกกุหลาบนะ แล้วก็ moonstone เนี่ย ถือว่าดอกเขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะดอกเขาเนี่ยดูดิ ดอกเขากลีบเขาไม่หนาไม่ใหญ่ ก็คาดว่าก็จะไม่สมบูรณ์ไปอีกสักพักใหญ่ๆนะ อันนี้เป็นต้น จูเลียตนะคะ จูเลียตเนี่ยก็ดอกเล็ก เล็กไปนิดนึง หรือเพราะว่าโบยังไม่ได้ย้ายต้นเนี่ยลงกระถางด้วยแหละ กระถางอันนี้นะ สิบสองนิ้วนะคะ สิบเอ็ดหรือสิบสองนิ้วนะจำไม่ได้ อันนี้สิบนิ้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเก็บพวกอะไรพวกนี้เก็บออก เพราะว่า ไม่รู้เขาเป็น โรคหรือเปล่า เราก็ต้องพยายามดู แต่ว่าน้องจูเลียตเนี่ยเขาก็ดอกออกดอกเก่งนะ นี่ออกรอบนี้มาทั้งหมดประมาณหกดอกนะคะ อืม น้องอันนี้จำไม่ได้ว่าเขาเคยออกดอกหรือเปล่า อันนี้ได้มาจากซอยพระเงินนะ อันนี้โบเอาใส่กระถางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล่าสุดนะคะ ได้มากลับมาสองต้นคือมูแรง อันนี้เป็นมูแรงแต่ว่าดอกเริ่มโทรมแล้วนะ เพราะว่าโบเพิ่งกลับมาถึงเมื่อเช้านี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีดอกตูมยังอยู่นะ จะมีดอกตูมประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่ สี่ดอกนะ นี่ ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ตรงนี้มีดอกหนึ่งแต่ว่าร่วงไปหมดแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะตัดดอกทิ้งนะ ข้างล่างเนี่ย ก็จะ ใบเหลืองนะ เดี๋ยวต้อง ทิ้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่โบเพิ่งได้มาใหม่นะ นี่เขาชื่อ Belle de segosa เซโกซาหรือซาโกเซ่เนี่ยแหละ อันนี้เขาบอกว่าหอมมากนะคะ กลีบดอกเนี่ยเขาจะหนานะ เนี่ยสัมผัสได้เลยว่าเขาหนา อืม แล้วก็เขาออกดอกเป็นช่อนะคะ กลีบดอกเนี่ยเขาจะมีขาวผสมแดง ขาวผสมแดง อุ้ยตายแล้ว น้องลูเบลเล่ อันนี้เพิ่งได้มาจากที่ร้านนะคะ ไม่แน่ก็โบก็อาจจะตัดดอกทิ้งหมดเลย ไม่แน่เหมือนกันนะ อ่ะ เมื่อเช้านี้โบรดน้ำไปแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์เนี่ยโบจะใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะ ก็ถ้ามีเวลาก็จะพรวนดินไปเลย แล้วก็รดน้ำเยอะๆนะ ทีนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว จริงเม็ดเขาเป็นสีฟ้านะ แต่พอรดน้ำแล้วเม็ดก็จะเป็นสีชมพู นะ อันนี้โบไม่รู้ว่าต้นพันธุ์อะไรนะ แต่หอมมาก หอมมากๆ หอมมากๆเลย หอมมากๆเลยอ่ะ พูดเลย อืม หอมมากๆ อันนี้ได้มาจากซอยพระเงินนะ แล้วเขาเพิ่งออกดอกครั้งแรก เนี่ย ต้นเนี้ยเขาเพิ่งออกดอกครั้งแรก โอเค แล้วก็มานี่ผักชี ผักชีอยู่ๆเขาก็โตขึ้นมา อยู่ๆเขาก็ตั้งช่อ อ้าว โบก็งงๆเหมือนกันนะ อ้าว อันนี้มีดอกเฉย <laughs> ก็งงๆเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็ล้มงอนเงนงอแงมากเลย แต่จำโบจำไม่ได้ว่าโบอะไปทำอะไรเขา ไม่แน่ใจว่าเราฉีดพ่นปุ๋ยเหรอ เพราะโบจะมีปุ๋ย ปุ๋ยเกล็ดด้วย ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยโบก็จะปุ๋ย โบก็ผสมน้ำแล้วก็พ่นฉีดพ่นนะคะ หรือว่าวันนั้นอะโบอะพรวนดินก็ไม่รู้จำไม่ได้ คือไม่รู้เลย ไม่ชัวร์เลยว่าทำอะไรไป อยู่ๆก็ตั้ง ตั้งต้นก็ตั้งขึ้นมาเลยอะ ไม่แน่ใจ ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเบญจมาศเงินนะคะ เบญจมาศเงินที่โบรดน้ำไปแล้วเขาก็เลย แต่ว่าโบไม่อยู่สองวัน เขาก็เลยเหี่ยวๆไปหน่อย รดน้ำแล้วเขาก็จะสีเขียวๆนะ อืม แล้วก็อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นผักคอสนะ ที่โบแบบ รดตอนนั้น ตอนนั้นเขาอายุสามสิบวันแล้วโบจะจิ้ม โบจะทิ้งแล้วอ่ะ เออ เหมือนมันเราไม่มีที่ลงนะคะ โบก็วันนั้นโบจะทิ้งแล้ว โบก็เลย อ่ะ เห็นต้นนี้มันว่าง เห็นกระถางนี้มันว่าง ตอนแรกกระถางนี้โบปลูกผักชี เออ แล้วโบก็เคลียร์ไปแล้ว แล้วกระถางมันว่างอยู่ โบก็เลยอ่ะมาจิ้มไว้เฉยๆดีกว่า จิ้มไว้เล่นๆ อ่ะ งอกเฉยเลย งอกเก่งเลย <laughs> อันนี้ก็น่าจะหลายวันมากๆแล้วอ่ะ อืม อันนี้ก็เป็นผักคึ่นช่ายนะคะ คึ่นช่ายโบก็เสียบ เสียบรากเอา น้องเขาก็โตดีเหมือนกันนะ อืม อันนี้เป็นใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่ที่อยู่ๆก็ตายเฉยเลยค่ะ <laughs> เหมือนแบบน้องก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวก็ มาดูอีกทีนึงว่าจะรักษายังไงก็ไม่รู้ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งเนี่ยกระถางที่โบปลูกเนี่ยว่าประมาณหกนิ้วหรือแปดนิ้วไม่รู้โบจำไม่ได้ ซึ่งเนี่ยจริงๆนะยี่สิบกว่าวันแล้วนะ แต่กลายว่าต้นเล็กเล็ก อืม ต้นเล็กแต่โบยังไม่ได้เอา ยังไม่ได้เด็ดเอาไปทานนะคะ นี่อันนี้ก็ปลูก ทีหลัง ประมาณสิบวันมั้ง นี่เดี๋ยวเก็บใบเหลืองๆออก ใบเหลืองเขาก็เหลืองเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นพวกผักคอสค่ะ ผักคอสที่โบเดี๋ยวโบจะเคลียร์แล้วเหมือนกัน คือต้นเขาสูงนะ ต้นเขาไม่เป็นกอแต่ต้นเขาสูงขึ้นมา สูงปี๊ดเลย สูงปี๊ดปี๊ดเลยค่ะ แล้วนี่เป็น Rainy Blue นะ Rainy Blue เป็นกุหลาบนะ กุหลาบที่ออกดอกเป็นช่อนะ ช่อเหมือนแบบดอกช่อคืออะไร หนึ่งกิ่งเขาก็จะมีหลายๆดอก เนี่ย ช่อเนี่ย ช่อมันก็เหมือน อย่างเงี้ย เรียกเป็นช่อ อย่างเงี้ย หนึ่งกิ่งนะ เขาก็จะออกดอกหลายดอก อืม อันนี้เขาก็จะเนี่ยต้นก็ขยายเก่งมากเลย นี่ก็เริ่มจะมีดอกอีกแล้ว แต่ดอกตอนเนี้ยโบยังไม่เคยมีเป็นช่อเลย อันนี้มีแบบ กิ่งเดียวอันเดียว แล้วก็เนี่ย อันนี้ใบมันเหลืองๆโบก็ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวต้อง อันนี้เนี่ย อันนี้ห่วงอันเนี้ย น่าจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวโบต้องรีบตัดออก อันนี้เป็น ได้มาจากซอยพระเงินเหมือนกันนะคะ ในราคา ยี่สิบบาท น่าจะเป็น sour emmanuel นี่แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ออกดอกมาอีกดอกแล้ว นะคะ อืม ก็ถือว่าออกดอกเก่งเหมือนกันนะ คราวที่แล้วก็ออกดอกมาสองสามดอกแล้ว อันนี้ก็ได้มาจากซอยพระเงินเหมือนกันนะคะ อืม แต่ยังไม่ออกดอก อันนี้ก็ซอยพระเงินเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็น ว่านงาช้าง คราวนี้โบไม่ได้สนใจมันนะ ดูดิ พอเราไม่สนใจมันนะ มันก็ออก <laughs> มาเป็นแท่งอย่างที่เราอยากจะได้เลย เนี่ย แท่งแบบเนี้ย ตอนแรกโบก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย มันเป็น กลางไปกลางมากลางไปกลางมาไม่เห็นมันเป็นแท่งอย่างนี้เลย เออ เนี่ยอยู่ๆเขาก็เป็นแท่งขึ้นมาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย อันนี้คือไม่ได้สนใจแล้วนะ คือพอมีกุหลาบเราก็ไม่ได้สนใจเขา อืม แล้วก็อันนี้เป็นผักคอสนะ คอสที่โบเพาะเพิ่ม อันนี้ได้ประมาณสิบกว่าวันละ สิบแปดวันมั้งคะ นี่เดี๋ยวเราค่อยเอาลงกระถาง อืม อันนี้เป็นคอที่เหลือง เป็นคอที่เราไม่ได้เอาไปทิ้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกเดซี่นะ น้องเดซี่เนี่ยโบก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวต้องตัดออก นะ อืม ซื้อมาสิบบาท คุ้มมากเลย น่ารักมาก แต่เราก็ต้องอย่างที่โบเคยถ่ายคลิปไว้อะ คือเราต้องตัดทุกดอกนะ ดอกที่เขาแบบโรยแล้ว เราต้องตัดทิ้ง แต่พอดีวันนี้โบยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวก็ค่อยกลับมาตัดตอนเย็น อันนี้ก็เป็นกะเพรา ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรา อืม ใบกะเพรา ที่ แต่เนี่ย อันโบก็ไม่ชัวร์นะเนี่ยว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ใบก็จะเป็นขาวๆ เนาะ โอเค เช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อืม นี่ก็ดูไปนะ นี่ก็พยายามเดี๋ยวจะเคลียร์แล้ว เพราะว่าพอได้กุหลาบกลับมาต้นใหญ่สองต้น แล้วก็ ไม่มีพื้นที่นะ โอเคค่ะ ลาไปด้วยน้องกุหลาบ Belle de Sacouse เอ๊ะ หรือ Belle de Sacosa จำไม่ได้นะ โอเคค่ะ บายบาย ลาไปก่อนนะ